มา สวัสดีครับ <coughs> แฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ตามที่อยากร้องมาหลายนะครับพอดี เพิ่นอยากให้เอาไทยครับน้องเคทนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับ เป็นอย่างคือว่าเอาจริงๆ ผมก็พอน้องเคทนี่ ถือว่าเป็นอ้ายเป็นน้องกันอีกคนนึงคือกัน นะครับ เท่าควบนิดนึง ตอนผมอยู่กับหลวงแพ้วนี่พี่น้องเชื่อว่าน้องเคทเนี่ย ใหญ่กว่าน้องนาริตะ ประมาณหนึ่งแต่ว่าเราบอกเป็นแล้ว น่าสิรู้จักความขอเงินเป็นละละแต่ยังจำได้อยู่เพราะว่าสิมีน้องเคทกับน้องดาวเนาะที่อยู่น้ำกัน นะครับเบิ่งที่ไหน จักอยู่น้ำกัน โดนหรือว่าอันนี้ซ้ำแต่จนหลานก็ใหญ่นะครับ กลับมาผมที่แรกผมจำมาเลยว่าน้องเคท แต่ว่าเข่าโค้งมันก็พอมีอยู่นะครับ ยังพอมีเด้ กะเจ้าเลยถามว่า ยาย อันนี้ไผเงื้อมาหอดที่แรกเลยถามนี่เอากะนั่งเคสเด้เอาบ่พะนะ ไอ้ร้านก็ยังถามอยู่ว่าแม่นเอานุ่มบ่พะนะ เบิ่งนี่ครับความโดนนะโดนดีๆ จนหลานใหญ่เป็นสาวนะครับ น้องเคสกับจนใหญ่ผมอยากดอกที่มาทายมือนี่ก็ต้องยอมรับแล้วว่า หลายคนบอกว่าให้ทายครับน้องเคส เพื่อเรียกเรตติ้งเพื่อ เรียกยอดให้คนติดตามหลายขึ้นนี่ผมเข้าใจอยู่ครับ นะกะเฮ็ดตามแฟนคลับบอกเด้เนาะอ่าฮะมื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้ของน้องเคส
นี่เขาบ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะก็ มานั่งกับมาหานั่ง
อ๋อ
เอาอิหยังก็สิยิ้ม
อันผู้ยิ้มมานี่ดูครับอันผู้ยิ้มนะครับอันยิ้มให้หยังครับ
เตรียมไฟ เตรียมไฟท่าเพิ่นครับ
เอายิ้มให้หยังครับ นะครับได้แขกรับเชิญอีกผู้หนึ่งแล้วครับ <laughs> เนี่ยเพิ่นบอกว่าให้อ้ายทายน้องเคสกับน้องตุ้ย
สวัสดีครับ ครับ
ลงในช่องนี้ล่ะ ให้คนติดตามหลายขึ้นว่าซั่นอันนี้ผมเชื่ออยู่ครับว่าแฟนคลับ
ช่องไหนไทยก็มีแต่อู้มีแต่คนเดียวอยู่หลาย
แฟนคลับแฟนเพลงของน้องตุ้ยเองน้องเคสเองน้องแพ้วเองหรือของหมู่บ้านฟินแลนด์นี่ยอมรับอีหลีว่า ผมตื่นตันได้ว่าโอ้ การ
ดีใจแทนบ่
ดีใจแทนความให้การให้ความสนับสนุนให้ความเมตตาของน้องๆทุกคนในนี่ในบ้านหลังของ แสงทองฟินแลนด์นะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้หรือว่าที่ผมเคยอยู่มาผมไม่เคยเห็นแบบนี้ นี่คือหมองแรก ถ้ารักคือรักให้หมด บ่แม่นแบ่งไปผู้นี้แบ่งผู้นี้บักสลายบ่แม่นนี่ ฮักผู้นี้50ฮักผู้นี้50ผู้นี้10เนี่ยสุดยอดขอบคุณอีหลีครับ ซึ่งที่ยังเปิดโอกาสให้ผมซึ่งเขามาใหม่เดี๋ยวซ้ำนะครับ อาจจะคนเก่าอยู่สมัยนั้นแต่ว่า ตอนกลับมาเนี่ยคือเป็นคนใหม่เลยเนาะนะฮะจนหลานสาวใหญ่แล้ว เอามาดิจริงๆนี่ยินข่าวว่าสักครั้งนี้อันคู่จิ้นตะกี้บ่ฮู้จักเนี่ยมันเป็นหยังมาคู่จิ้น
ได้ ไอ้ได้ยินตอนใด
ว่างบ่โดนนี่นะครับเป็นหยังคู่จิ้นคู่จิ้น
ตอนนั้นมาอยู่นี่ไหมครับ
มาได้ยินวังมาหอดนั่นแหละแต่ถ้าก่อนหน้านั้นอีหลีเนี่ย ถ้าว่าคู่จิ้นนี่ฮู้จักแค่นุกปลาย
อืม
อันนี้บอกให้ฟังตรงๆว่า
ครับ
แต่ว่าก่อนที่เขามาอยู่ประมาณบ่กี่มื้อดอก คู่จิ้นใหม่พุ่นน่ะ ของวงแพ้วพราวพุ่นน่ะไผเนาะบัดนี้เนาะน้องเคสกับน้องตุ้ย
ผู้ใดน้อติ ผู้ใดติ
ผู้ใดวะ เคยคิดอยู่ได้ผู้ใดวะเขาก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นตากล้องหรือเป็นอันผู้อยู่เบื้องหลังนี่เขาก็พอเข้าใจได้อยู่แต่ว่านี่เพิ่นเอามาอยู่เบื้องหน้าเลยที่นี่ล่ะเป็นนี่พร้อม ดีเด้ เปิดโอกาส
แม่นครับ
พี่แพ้วเปิดโอกาสให้แล้วสำคัญคือหยังน้องตุ้ยฮู้ว่าน้องเกณฑ์ฮู้ว่า ถ้าแฟนคลับไม่ให้โอกาสด้วยนะคุณจะเกิดไม่ได้เลย
แม่นครับ กับแฟนคลับก็
นี่
ส่วนหนึ่งนำครับ
ถูกต้องคือหลังจากหัวหน้าแล้วนี่ก็คือเราต้องขอบคุณแฟนคลับด้วย
แม่น
ซึ่งเปิดโอกาสให้น้องเคสน้องตุ้ยเองได้แสดงออกน้ำแล้วก็มีแฟนคลับหลายขึ้นโอ้ยมีทั้งมาไล่น้ำใจมีทั้งโอ้โหไม่น่าเชื่อขนาดเป็นแอดมินซื่อๆยังมีติปแต่เอา
ยังได้มาลัย แอดมินซื่อ
เนี่ย ขนาดคนเบื้องหลัง แฟนคลับเพิ่นก็ยังให้ คุณค่าให้เห็นคุณค่าเนาะนี่สุดยอดจังวะตั้งแต่ เดินสายวงดนตรีมาบ่เคยเห็นมาแฟนคลับที่
บ่เคยมีจั่งซี้จักเที่ยเนาะ
แม่นแฟนคลับ จะใจดีขนาดนี้แล้วแบบโอ้โหแบบโอบอุ้มมาทุกคนในทีมงานนะครับ คือจังนั้น มากครับผมเห็นหมดน้องๆเห็นงานเนาะคือจังน้องเคสน้องตุ้ยเองโอ้โห คือจังได้ยินแบบว่ามีงอนกันอยู่ติฮะสองมือสองมือเนี่ยแนวใดนี่อธิบายแม่
บ่ บ่แม่นครับ
บ่แม่นติ
น้องเคสเพิ่นทำท่าซื่อ
เอาติโอ้
ถามเพิ่นเบิ่งติล่ะ
ว่าเป็นจังไดเป็นจังไดงอนอ้ายเรื่องหยัง ได้ยินแต่อาแพ้วเพิ่นบอกให้ฟังเนาะ
เลาว่าจั่งใด
ว่าอันสองคนมันพักกันงอนกันเรื่องไหนบุนี่ว่าเห็น มันบ่ค่อยคุยนำกัน น้อยแฟนคลับถามผมมาหลายข่อยขี้คร้านตอบด้วยนะ เพราะว่าข่อยจักสิตอบเนี่ยมันหลายแห้งนะว่าเป็นหยังกันหยังนะ สุดท้ายแล้วบ่มีหยังบ่ได้เป็นหยัง
บ่มีหยัง
อ๋อ จะไปแฟนคลับงงๆเนี่ย
แสดงว่าพี่แพ้วเราสังเกตอยู่ติ
ไอ้สังเกตตัวสังเกตตัว บ่ว่าแต่พี่แพ้วแล้วสังเกตผู้ใหญ่บ้านก็แม่น หัวเองก็แม่นเด้
คุยว่าระหว่างใด
คล้ายๆกันล่ะ
บ่
กับอันหัวหน้าผู้หญิงกันล่ะ อือฮึ <coughs> นึกว่ามันแบบโอ้ยงอนกันบ่สองคนนี่นะเห็นผู้หนึงก็ไปถ่ายคลิปผู้หนึงผู้หนึงถ่ายคลิปผู้หนึงเนาะ คิดเด้คนเฮาคิดเด้ งงนะ <laughs> ก็งงก็งงนะครับที่จริงไม่บ่ได้เครียดอีกก่อนนะครับคือน้องๆบางเทื่อก็คือบางเทื่อเขาอาจจะเปลี่ยนเคลื่อนบรรยากาศเนาะถ่ายกับผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่
ครับ
เนาะอ่าฮะผมอาจสิว่าหลายแน่เพราะอันนี้มันเป็นช่องของผมอะนะ
บ่หลายดีล่ะ
แต่ว่ายอมรับว่าขอน้อง ขอร้านเขาฉากเขาแน่เห็นดอก
ก็ฉาก ถ่ายหนัง
ถ่ายหนังครับถ่ายหนัง <coughs> แบบที่ว่าผมเด้อหลังไม่ตรงนี้เนี่ยผมว่าใช้แต่เปอร์เซ็นต์ผมสิว่า
โอ้ไม่รู้
เอาหยอกเอาหยอก <laughs> นะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนครับซึ่งน้องตุ้ยเองว่าเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนเมื่อวานวะ
หึ
เปิดได้เปิดช่องรถพะนะ
หมูก้อนหมูก้อน
แม่นบ่ หน่อยสิเบิ่งแล้วเอ้าเสื้อผมนี่แม่นครับอีนี่เขาใจดีพะนะ เอาอย่างนี้โอเค อันเอาเปิดอยู่นี่นั่งเหมือนพยาบาลว่ามันพากันนั่งเฮ็ดหยังเหมือนว่า
นั่นนะ
บ่ได้แท้เปิดช่องซั่นบ่แม่นครับซั่นดอก
อันเขาเปิดช่อง
อักหั่นน่ะ พอดีมื้อนั้นอันขายบัตรแล้วพอดี
คุยบ้านแล้วก็สิงงนะเอ้าพากันนั่งเฮ็ดหยังสองคนนี่
พากันนั่งซุบซิบหยังกันดึกไอ้มืดๆแล้วนะ พอดีน้องตุ้ยให้เปิดช่องใหม่ครับช่องเก่าก็มีอยู่แต่ว่าอยากเปิดช่องใหม่เลยเพราะเขาอยู่ตรงใหม่ที่ใหม่ก็เปิดไปเลยว่าซั่น ผมก็บ่มั่นใจเนาะไผสิเบิ่งขวายเห็นดอก มันแม่นบ่ซั่นดอกโอ้ยบ่ลองสิฮู้ว่าเพิ่นว่าตุ้ยว่าเอาซั่นน่ะลองเบิ่งพะนะ
เอาลงรถ
เชื่อว่ามื้อแรกตื่นขึ้นมา คนติดตาม300กว่าพอมาวันที่2เกือบพันพอมาถ่ายกับผู้ใหญ่บ้านบอกว่านี่ต้องขอบคุณหัวหน้าผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ขึ้นพันกว่าละ
ตอนนี้1,400นะครับทุกคนก็บอกอยู่ว่าโอ้ยทำไมมันขึ้นเร็วจัง
อีกบ่เกิน3 มื้อ 2,000ครับ
แม่นบ่ครับ
แม่นครับเชื่อผมอีหลี
ก็ยอมรับว่าส่วนหนึ่งกับหลายคนเอาอันแน่นคอมเมนต์นะตามมาจากช่องน้องเคสค่ะตามมาจากช่องน้องตุ้ยตามมาจากผู้ใหญ่บ้าน แต่คิดในใจเด้ตามมาจากช่องเก่าขาคือว่ามีจักคน <laughs> ต่างครับนี่แหละคือข้อแตกต่างนะครับเนาะเอาละครับมื้อนี้เดี๋ยวน้องสองคนเดี๋ยวเขาสิมีภารกิจไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต่ออาจสิมีถ่ายคลิปถ่ายหยังอีก
ครับ
นะครับงานทุกคนมีตอนนี้ก็ เฮ็ดทยอยเฮ็ดกันออกไปเนาะขายสิ่งขายของก็มีเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณน้องตุ้ยกับน้องเคได้หลายนะครับที่เข้ามาในช่องนะครับเดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม
ครับ
ทั้ง3ช่องนี้นะครับเนาะแต่หลักๆก็คือเพิ่มให้ผมอีกหน่อยเด้อ
<laughs> กดติดตามรัวๆโลดนะครับ
<laughs> เอาละ แมนโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเค